ข้ามขัวกันเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ข้ามขัว
คำพัวเลยติ
ขัวเมืองอุดรนะ
นี่เฮาสิพาพี่น้องไป บ้านลูกค้าครับไปเลี้ยง
ไปกินข้าวซุ่มกับลูกค้าครับ
ล้างล้อ ไปกินข้าวซุ่มกันกับลูกค้า ลูกค้าออกรถกับพี่ดินครับ
ครับผม
เป็นรุ่นไหนครับ
ออกได้ประมาณ2 ปีแล้วครับแต่ว่าเพิ่งสิ
โอ้ยออกโดนเนี่ย
ลืมว่าลูกค้าออกก็เลยสิไปเลี้ยงมื้อนี้นะ
โอ้ยคนจนเหยียบขี้ดินจนมุนไปละก็จะเป็นล้างล้อให้เพื่อน
เออนะเขาค่อยว่าล่างล้อนะ
ครับมื้อนี้อยู่บ้านนันใดวะครับห้องไป
ไอ้ห้วยสว่างครับ
มื้อนี้ก็นะ
ห้วยสว่าง
บ้านห้วยสำราญครับ
เสือ
หลัก18อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีของเรา
เมือง แมนบ่
นาซีเมน
ครับผม
อยู่เขตอำเภอเมืองต่อหนองวัวซอ บ่รู้ว่าเพิ่นขึ้นอำเภอเมืองหรืออำเภอหนองวัวซอ นะครับ
ไม่อุดรนี่แหละอุดรโคกสะอาดอุดร โคกสะอาดห้วยสำราญอย่างนี้นะ
ครับ
ครับ
มื้อนี้เฮา มีกับข้าวกับน้ำเนาะประมาณจักอย่างฮึ
หายากครับ
ประมาณ5อย่าง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นะครับก็ เรื่องกับข้าวกับน้ำก็สิเป็นน้องๆฝ่าย
มันยอดมาก
เขาเป็นฝ่ายหยังเกาะ
ไปการตลาดครับ
ฝ่ายการตลาดน้องฟ้าคนสวยของเฮาครับเป็นผู้จัดแจงเป็นผู้แต่งในเรื่องของอาหารการกินนะครับ ทางทีมงานที่ปรึกษาการขายของเฮาก็สิเตรียมเรื่องอุปกรณ์ ในการ ไปตั้ง แล้วก็เป็น
เอา รถไปโชว์น้ำครับ
เอารถไปโชว์นำครับงานนี้ครับ เพราะว่า ลูกค้าเพิ่นผู้ที่เพิ่นเข้าไปเลี้ยงเพิ่นนะเพิ่นก็มีญาติพี่น้องเนาะ
ครับผม
มานั่งรวมซุ่มกินข้าวกัน นะครับอะไรครับก็เห็นกระจกบ่ครับ
ไม่เห็นครับ
เห็นแต่เจ้าของหมดเลย
<laughs>
ครับเดี๋ยวตอนนี้เก็บบรรยากาศครับเดี๋ยวผม จะมีการแบบมื้อนี้เขาได้ออกแบบกับเขาปะ
ไปครับไปน้ำกัน ครับ
แบบกับเขาก่อนนะครับกับเขาอยู่ เพิ่นสั่งเฮ็ดไว้แล้วล่ะ นะครับแล้วก็เข้าไปกับเขาแล้วก็เข้าสิรวมไปบ้านลูกค้าเลยครับอยู่ทางเดียวกัน
ครับผม สิไป
แม่น ครับตอนนี้เรากำลังสิไปเอากับเขาครับ นี่เพิ่น
มันเสียบาท
บ้านเสียบาทครับตอนนี้เบิ่งหนทาง มีแต่หลุมครับ
<laughs> ของแซ่บอยู่กลางท่าบ่
แม่นของแซ่บมันสิอยู่กลางป่าดอก ของแซ่บมันสิเอายากแน่จักหน่อย
ผู้สาวเหรอติ
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ ครับซอยเห็นนะครับ
แม่นครับซอย
ซอยแรกเลย
แม่นครับ เขามีรถออกมาก่อนแล้วหนึ่งคันครับสิเป็นรถXpander Cross นะครับ เอาออกมาก่อนแล้วก็ไปเห็น
ตามหลัง อันบ้านหลังโฮกๆนี่เห็นบ่ครับนี่
บ้านหลังต้นไม้โฮกๆเนี่ยนะครับ
โอ้ยโฮกอีหลีครับบ้านหลังนี้
ต้นไม้หลายๆนี่แหละ
แม่นบ้านหลังนี้เด้เนาะ
พูดนะ
หลังนี้
นี่แหม
เอาเหรอ
หลังนี้ครับนี่ครับ
เอาบ่โฮกอีหลีบ้านหลังนี้ครับ
นี่มื้อนี้เฮาสิมาลักปลาเพิ่นครับ ลักปลาไปต้มเลยเฮา ถึงแล้วครับบ้าน พอดีเป็นบ้านทีมงานเดียวกันนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพร้อม จักรยานจอดไว้หน้าบ้านบ่ย้านคนมาลักบ่เหรอ ถึงแล้วครับเดี๋ยวเฮาสิขนกับข้าวนะครับซึ่งสิมีรถอีกคันหนึ่งที่ตามมาครับ